สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้มีเครื่องเป็นตัวโน้ตบุ๊ก Dell Inspiron 14 นะครับเครื่องนี้ก็มาการเปิดไม่ติดนะครับนี่ก็ทำการซ่อมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับตัวเครื่องนี้นะครับ ก่อนทางนี้เนี่ยก็จะกดไฟ สวิตช์ปุ่ม power on ไม่ได้เลยนะครับ เนื่องจาก ชุดลายไฟที่เป็นลายไฟ RTC นะครับ หรือว่าชุดที่เป็นลายไฟ 3 โวลต์ของ ตัวฐาน BIOS นะครับ มันมีอาการช็อตแล้วก็ทำให้ไฟจากฐาน BIOS เนี่ยไม่ไหลเข้าไปที่ ตัวระบบ EC นะครับ EC ก็เลยทำงานไม่ได้ ระบบ on ระบบ standby นะครับ ก็ทำงานไม่ได้เลยทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการแก้ไขนะครับ โดยการ แก้ไขจุดที่ช็อตนะครับ แล้วก็ ทำให้ไฟเนี่ยมันสามารถไหลผ่านเข้าไปที่ EC ได้นะครับ ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับ แต่หลังจากนี้ก็จะนำเครื่องนะครับ ส่งให้กับลูกค้าได้ test ใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ มีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านนะครับ บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อก็สามารถทักมาที่ แฟนเพจ Facebook ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสดครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
นอนเร็วพี่ นอนเลิกปรับเวลานอน